หืม อืม ผมคงคิดมากไปเอง ยินดีต้อนรับเหล่าผู้สัญจรไปมา พบกับผม Hererm host ของพวกคุณ และใช่ผมเห็นอายาเนะชุดไอดอลแล้วขอบคุณที่เป็นห่วง ผมมีแนวอนิเมะที่ผมชื่นชอบ นั่นคืออนิเมะแนววงดนตรีสาว ที่หลายเรื่องจะตอบโจทย์กว่าปกติ และบางเรื่องก็ทิ้งความรู้สึกที่ได้รับจากที่ไหนไม่ได้ไว้ ทั้งเรื่องที่มีคนมีความสามารถ แต่มีความ social anxiety และเรื่องที่มีคนมีความสามารถ แต่มีความ social anxiety อาจจะฟังดูเดจาวู แต่เรื่องราวเหล่านี้มีความเป็นคนอยู่ในนั้น เพราะการเล่นดนตรีเป็นศิลปะที่สามารถสื่อสารอารมณ์และสิ่งต่างๆออกมาได้แทนคำพูด เหมือนกับเจ้าเกมลินตัวน้อยที่โมโหตลอดเวลา และต้องหาคู่ชกให้ตลอด อย่าลืมไปดูของโคตรดี อนิเมะแนวสาวน้อยวงดนตรีทำให้ผมกลับมามีชีวิตได้ซึมซับอารมณ์ แต่ทุกสิ่งที่ผมกล่าวมาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้ คลิปนี้จะเกี่ยวข้องกับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง พวกเธอเป็นเด็กม.ปลายที่มารวมตัวกันเพื่อเล่นดนตรี และพวกเธอชอบกินขนมหวานกันตลอด ใช่แล้วผมหมายถึง Blue Archive แต่ถ้าพวกคุณไม่รู้จัก Blue Archive พวกคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าคุณครูภัยสังคม ที่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง Community Blue Archive ก็อ้าแขนรับมันอย่างดี Blue Archive เป็นเกมกาชาน่ารักและตลกจาก Nexon ที่ให้พวกคุณได้เล่นบนมือถือ และขอร้องเถอะทำเวอร์ชัน PC สักทีได้โปรดโดยเกมนี้ผมจะได้รับบทเป็นคุณครู และการเป็นคุณครูที่ดี คุณก็รู้ว่าเป็นยังไง ไม่ชอบครูแบบไหนในวัยเรียนก็อย่าเป็นครูแบบนั้น อย่าส่งต่อความเลวร้ายให้คนรุ่นต่อๆไป ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่ครูในชีวิตจริงก็ตาม โลกของเกมนี้จะ setting อยู่ที่เมืองคิวทอสที่จะแบ่งเขตปกครองตนเองตามโรงเรียนต่างๆ โดยมีองค์การนักเรียนทำหน้าที่บริหารจัดการ และมีคุณครูสุดหล่อที่มารับงานนี้เพราะมีที่อยู่ฟรีเงินมีให้แลกกับการเป็นแรงงานหามรุ่งหามค่ำแต่ไม่ต้องห่วงเรามี AI อัจฉริยะอโลนาผู้จะคอยให้คำแนะนำเราคุณครูให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ กลับมาก่อนตอนนี้อีเวนต์ใหม่ของเกมได้มาถึง มันคืออีเวนต์ IVE ALIVE ผมเฝ้ารออีเวนต์นี้มาตั้งแต่ได้ยินข่าวจากเซิร์ฟญี่ปุ่น ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนจากโรงเรียนทรินิตี้ที่มีรูปแบบของโรงเรียนเป็นแบบพวกโรงเรียนคอนแวนต์น่ะแล้วโรงเรียนนี้ก็ประกอบไปด้วยหลากหลายกลุ่ม เช่นแบบสภาน้ำชาที่เป็นสภานักเรียน เฮ้ยเชี่ยตกใจ ชมรมทวงความยุติธรรมที่ทำหน้าที่ควบคุมระเบียบวินัยในโรงเรียน ซึ่งพวกเธอนั้นยิ่งใหญ่ และน่ารักมาก ชมรมซิสเตอร์ที่ยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนา และมีอำนาจคานกับสภาน้ำชา และชมรมอื่นๆของเหล่านักเรียน ซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะมาโฟกัสที่ชมรมเบาหวานผมหมายถึงชมรมขนมหวานหลังเลิกเรียนอีกครั้งที่คราวก่อนเราได้รับรู้ว่าคาซึสะหรือเจ้าแมวเคยเป็นนักเลงฉายาแคทพาลุกและถูกไล่ล่าโดยอุสวะเลสาหน้า smug แต่อีเวนต์นี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนั้นโดยหลังจากกดเข้าอีเวนต์จากทางเข้าหน้าตาสุด smug ของไอริเราก็ได้เข้าสู่เรื่องราวโดยไอริกำลังคิดอะไรบางอย่างที่มันแวบขึ้นมาเป็นคำว่าน่าจะยังดีไม่พอหรือเปล่าและคำนี้จะเป็นคำที่เราได้เห็นจากเนื้อเรื่องอีเวนต์นี้บ่อยๆด้วยเหตุผลบางอย่างโดยไอริเป็นเด็กน่ารักร่าเริงชอบยาสีฟันรสมิ้นท์ผมหมายถึงช็อกโกแลตมิ้นท์และเพื่อนๆก็รักไอริและคอยเป็นห่วงไอริเสมอๆแต่ตอนนี้งานโรงเรียนทรินิตี้กำลังเริ่มใกล้เข้ามาแล้วเหล่านักเรียนกำลังหาไอเดียที่จะเปิดคาเฟ่ที่จะไม่ซ้ำใครแต่นั่นไม่ใช่เรื่องของไอริไอริจึงเดินลงรถไฟล้อเล่นนะไอริก็รักเพื่อนๆไอริก็ต้องคิดมากกับเรื่องนี้อยู่แล้วแบบพวกเธอเป็นชมรมของหวานน่ะแต่นักเรียนคนอื่นก็จะเปิดคาเฟ่แล้วมันก็ต้องมีของหวานจะทำไงให้เด่นชัดมีเอกลักษณ์กว่าคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดแหละแต่ที่หน้าสถานีที่ที่โชคชะตาได้ให้ไอริมาพบกับบางสิ่ง โอ้เดี๋ยวนี้เล่น CG ต้นอีเวนต์เลยเหรอใช้ได้นี่ หลังจากเข้าอีเวนต์มาผมก็ได้เจอกับคาซึสะก่อน
マイクに興味あるの？先生も一曲歌ってみる？
จัดมาไอ้หนูเดี๋ยวครูจะร้องเพลงให้ฟัง
เติมไฟให้ความหวัง
สิ่งต่อไปที่ต้องทำทุกครั้งหลังเข้าอีเวนต์ไม่ใช่การเล่นในเรื่องต่อแต่เป็นการเปิดด่านฟาร์มอดทนกันหน่อยนะตัดมาที่ชมรมของหวานผมกำลังแย่งขนมเด็กกินเพราะผมก็ชอบของหวานส่วนถ้าถามว่าผมมาที่นี่ทำไมนั่นก็เพราะชมรมเบาหวานอยากให้ผมช่วยชิมและให้คะแนนขนมเพื่อพวกเธอจะเอาไปใช้ในคาเฟ่ของพวกเธอในงานโรงเรียน Trinity Carnival ซึ่งมีเหรอครับผมจะปฏิเสธเจอกันอีกทีตอนตัดขาผมจะได้ roleplay เป็นโจรสลัดขาเดียวจะว่าไปใครเป็นคนตั้งชมรมนี้ขึ้นมาผมขอเดาว่าคาซึสะ อย่าทะเลาะกันสินักเรียน โอ้นักสือเอาโล่มาบังแล้วนับเป็น character development แล้วไอริก็พรวดเข้ามาในห้องพร้อมบอกว่ามาทำวงดนตรีกันเถอะซึ่งถึงแม้ว่าทุกคนมักจะตามไอริไปทุกอย่างแต่คราวนี้ทุกคนถึงกับเริ่มแย้งไอริเดี๋ยวก่อนนะเราเป็นชมรมของหวานทำไมถึงจะเล่นดนตรีแล้วดนตรีก็ต้องใช้เวลาฝึกใจเย็นก่อนไอริแถมเวลาก็มีแค่2สัปดาห์ก่อนจะถึงการคัดเลือกด้วยงานด่วนยิ่งกว่านรกและมันก็ make sense ที่ทุกคนจะปฏิเสธไอริแต่การตัดสินว่าทำอะไรไม่ได้ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลองทำถือเป็นนิสัยที่ไม่ดีจริงน้องเห็นด้วยเลยแต่จะว่าไปทุกวันนี้พวกเธอก็ขาดแค่เครื่องดนตรีก็จะเหมือนชมรมในตำนานอีกชมรมหนึ่งตอนนี้เหมือนเริ่มเถียงกันไปก็เริ่มเป็นไปไม่ได้ไอริจึงเอาโปสเตอร์รับสมัครทีมแสดงเปิดงานเทศกาลโรงเรียนออกมาซึ่งผู้ที่ผ่านเข้ารอบจะได้รับรางวัลเป็นเฟเดริก้าเซมล่าหน้าตาเป็นไงวะอ๋อไม่รู้จักแต่น่ากินจริงเนื่องจากมันเป็นขนมหายากดังนั้นแน่นอนว่าโดยข้อมูลที่มีมามันก็บอกได้แล้วว่าชมรมเบาหวานคงต้องเข้าร่วมและผมก็ได้ไอริมาคุณดูนี่สิไอริโคตรน่ารักสวยมากโคตรแห่ง character development ก่อนอื่นผมลืมแนะนำตัวละคร นี่คือคาซึสะ น้องแมวขวัญใจมหาชน และเป็นตัวโดนประจำกลุ่ม โยชิมิ ซึนเดเระเตี้ยแบนซึน ครบองค์ประกอบซึนเดเระในตำนาน และเป็นตัวโดนประจำกลุ่ม นัตสึผู้มาพร้อมปรัชญา และเป็นตัวโดนประจำกลุ่ม ไอริผู้น่ารักมิติสูง และเป็นคนเดียวที่ไม่โดนในกลุ่ม และถ้าพวกเธอรวมพลังกัน ก็จะออกมาเป็น กัปตันแพเน็ต
Captain Planet, motherfucker.
โอเค ต่อกันคำถาม ถ้าจะทำวงดนตรีจำเป็นต้องมีอะไรบ้าง เครื่องดนตรี สถานที่ซ้อม ผู้ชม และความร็อก บจิ The Rock คำถามต่อมา สิ่งที่สำคัญที่สุดของวงดนตรีคืออะไร ตำแหน่งร้องนำ ภาพลักษณ์ เพลง และความร็อกบจิ The Rock เยี่ยม ตอนนี้ทุกคนก็ได้หน้าที่ตามที่ตัวเองพูดกัน เฮ้ยเดี๋ยวสะกิดกันได้ด้วย ดูหน้านัสกลายเป็นบอจิไปแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้นักเรียนก็แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง จะรอดไหมเนี่ย ส่วนครูหลังกินของหวานเติมน้ำตาลแล้วกลับไปนั่งเผชิญความจริงที่เรียกว่างาน แต่งานยังไม่ develop เท่าไหร่ทำให้ยังไม่มี character development แต่แล้วไอริก็มาหาผมถึงห้องตอนกลางดึกด้วยการแต่งตัวสุดสวยโอ้พระเจ้า ซึ่งผมก็ยินดีจะช่วยเธอหาเพลงที่ต้องการทั้งคืน เธอพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองเลือก แต่มันก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรมาช่วยกัน ถึงแม้ว่างานผมจะไม่เสร็จก็ตาม แต่เพลงที่เธอต้องการคือเพลงที่ดีที่สุด เพราะจะได้ผ่านเข้ารอบ แต่ผมว่าเธอไม่ควรคิดงั้น เธอควรเลือกเพลงที่ชอบ ผมเลยถามไปว่ามีเพลงไหนที่คิดว่านี่แหละโดนบ้างไหม ซึ่งนั่นก็คือเพลงที่เธอได้ฟังตอนอยู่หน้าสถานี แน่นอนว่าเราจะไปที่นั่นกัน เมื่อมาถึงผมก็ได้เห็นว่ามีคนมาเล่นดนตรีกันอยู่ ผมกับไอริเลยเดินเข้าไปดู แต่มันก็ยังไม่ใช่คนที่ไอริหา แต่แล้วก็มีนักดนตรีใจหมา แบบหมาจริงๆ เขาคือพี่เต่าสมชาย และเขาได้ยินเรื่องที่ผมกับไอริคุยกัน เราจึงได้เบาะแสเพิ่มว่านักดนตรีคนนั้นเป็นนักเรียนของโรงเรียนไวฮัน ขอบคุณมากพี่เต่าสมชาย ผมกับไอริจึงออกตามหาเบาะแสเรื่อยๆ สวัสดีครับพี่หมีเราไม่ได้เจอกันนานนะ และหลังจากอยู่ด้วยกันยันเช้ากับไอริ <coughs> แต่เราก็ไม่เจออะไร เหมือนทุกอย่างจะสูญเปล่า แต่แล้วก็มีเสียงพุ่มไม้ขยับ นั่นอะไรยามาดาลอยกำลังทานอาหารเช้าเหรอ แต่ไม่ใช่ เธอคือซูมุกิ นักเรียนของสถาบันศิลปะไวฮัน สถาบันที่จะไม่ปฏิเสธคนออสเตรีย และเธอคือคนที่เรากำลังตามหา วาจาของเธอคมคายเหมือนเป็นร่างที่ดีกว่าของนัตสึอาจจะเพราะเธอเป็นนักเรียนศิลปะเลยเป็นคนติดๆซูมุกิตกลงที่จะช่วยเหลือและอยากรู้ว่าไอริชอบเพลงอะไร และจะส่งพลังมาให้ แต่ไอริก็ตอบไปว่าเพลงที่จะทำให้ผ่านการคัดเลือกหรือออดิชั่น
わかります。
ไอริครูว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ควรตอบนะซูมุกิก็เหมือนจะคิดแบบเดียวกัน แต่เธอก็ไม่ว่าอะไรและเอาเพลงให้เราเลือก และเธอก็เตือนไอริว่าดนตรีเปรียบเสมือนม้าตัวใหญ่ที่สามารถอ่านใจและความรู้สึกของคนขี่ได้ ถ้ากระวนกระวายกลัวการขี่ม้า เธอจะไม่ใช่คนควบคุมม้า แต่จะเป็นม้าที่ควบคุมเธอ โคตรคม หลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปในที่สุดผมก็มีวันที่งานน้อย <laughs> อย่างน้อยก็ในเกมโยชิมิโทรมาขอบคุณที่ผมช่วยหาห้องซ้อมดนตรีให้ และแน่นอนว่าครูก็จะรีบไปหาทันทีเพราะว่างแล้ว แต่โยชิมิก็บอกว่าไม่ให้มา แต่โยชิมิเป็นซึนเดเระการบอกว่าไม่ นั่นหมายความว่าใช่ Let's go ในห้องซ้อมตอนนี้บอจิไม่ล็อกโดนสั่งให้เร็ว เร็วขึ้นอีก นี่แหละนัตสึเอาจริงโอเคนัตสึไม่ไหวแล้วให้เรียกอัศวินบรรเทาทุกข์ไหมน่าจะตามสต็อกผมอยู่ใกล้ๆตอนนี้ทุกคนใส่ชุดวงกันแล้วโอ้โหคาสึสะโคตรฮอตแต่เดี๋ยวนะ no นี่ไม่ใช่ character development นี่ตรงข้ามแล้วมันหายไปไหนแต่แป๊บนะผมขอเช็คสภาพเดิร์ฟหน่อย โอเคเราปล่อยเดิร์ฟไว้ตรงนั้นแหละและตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวละครลงตู้ เรามีคาซึสะแบนโจมตีแดง3ดาวไม่มีอะไรจะแมวไปกว่านี้อีกยกเว้นจะเป็นแมวตัวอื่นระวังนักล่าแมวด้วยโดย skill เธอจะ buff speed การโจมตีแบบรอบตัวโยชิมิแบนโจมตีแดง3ดาวซึนเดเระที่บ้าน skill เพิ่มพลังโจมตีและ speed การโจมตีไอริแบนโจมตีแดงแจกฟรีนางเอกของอีเวนต์ skill เพิ่มแรงระเบิดอาโกะมาไงนะโดยแก๊งเบาหวานถ้ามาด้วยกันจะโหดสลัดและพวกเธอก็เพิ่งรู้ตัวว่าผมยืนดูอยู่นานแล้วและที่โยชิมิบอกไม่ให้เรามาเหมือนจะบอกว่าไม่ต้องมาจริงๆนี่มันปากตรงกับใจนับว่าเป็น character development และผมก็โดนไล่ออกมา หลังจากนั้นผมก็ได้กลับเข้าไปในห้องซ้อมอีกครั้งแต่คราวนี้ไอริอยู่คนเดียวเธอพยายามอย่างหนักเพราะว่าเธอไม่เคยเล่นดนตรีมาก่อนไม่ต้องห่วงไอริครูเคยเล่นดนตรีมาก่อนอังกะลุงนับไหมแต่สิ่งที่ผมอยากรู้คือไอริสนุกไหมกับการมาทำอะไรแบบนี้แต่ไอริก็ไม่รู้ว่ามันสนุกไหม โอเคอยู่ดีก็น่ากลัวกระทันหันไอริอย่าคิดลบกลับมาไอริพยายามใช้พลังบวกด้วยการบอกว่าถ้าเล่นเป็นเดี๋ยวก็สนุกเองแต่ไอริระหว่างทางมันก็ควรสนุกด้วยนะไอริได้บอกแล้วว่าจริงๆแล้วการทำวงดนตรีเพื่อไปเอาขนมเซมล่านั้นไม่ได้สำคัญสำหรับเธอแต่เพราะเธออยากจะเป็นคนที่เล่นดนตรีได้ต่างหากไอริกำลังทำให้ตัวเองมีเรื่องที่ทำได้ดีบ้างนั่นคือเป้าหมายของเธอเพราะเธอไม่มีความเด็ดขาดแน่วแน่ไม่คิดจะริเริ่มอะไรจริงจังแต่เธอก็อยากให้ตัวเองมีข้อดีบ้างหรือก็คือเธออยากพัฒนาตัวเอง Character Development เธอไม่รู้ว่าที่เล่นอยู่นี่สนุกหรือเปล่าแต่เธอรู้ว่าเธอจะเป็นคนเดิมต่อไปไม่ได้แล้วเธอต้องการ Character Development โดยไม่นอนรออะไรเกิดขึ้นเฉยๆแต่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองและที่เธอชวนเพื่อนๆมาทำด้วยกันเพราะเธอกลัวที่จะทำคนเดียวเธอจึงรู้สึกเหมือนหลอกใช้เพื่อนแต่เธอลืมไปอย่างหนึ่งนะว่าทุกคนก็มาทำเพราะอยากทำไม่อย่างนั้นคงไม่ตั้งใจฝึกกันแบบนี้ และไม่กี่วันต่อมาไอริติดต่อไม่ได้มา2วันแล้วผมได้ไปหาชมรมเบาหวานและสอบถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมดูเหมือนว่านัตสึจะจับสังเกตไอริได้ว่าเหมือนเธอกำลังทำอะไรแบบถูกครอบงำอยู่เธอสังเกตว่าไอริพยายามที่จะไม่แสดงออกและเอาแต่หัวเราะอย่างเดียวเก่งมากสมเป็นนัตสึผมเดินไปที่คีย์บอร์ดของไอริและเห็นจดหมายทิ้งไว้อยู่ในจดหมายไอริขอโทษที่รั้งทุกคนไว้เธอคิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแน่เลยกำลังออกตามหาคนที่เก่งกว่ามาแทนที่เธอและหวังว่าทุกคนจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆนั้นต่างจากเธอเพราะเพื่อนๆทำได้แน่ๆหลังจากได้อ่านจดหมายทุกคนก็สับสนว่าเกิดอะไรขึ้น และผมก็ออกไปตามหาไอริ ชมรมเบาหวานก็เริ่มคุยกันว่าจะยังไงกันดี และจะทำอะไรเพื่อต้อนรับไอริกลับมาดี และพวกเธอก็คิดกันไปเองแล้วว่าไอริต้องการผ่านการคัดเลือก นั่นหมายความว่า เธอต้องการกินเฟเดริก้าเซมล่ายังไงล่ะ เดี๋ยวก่อน พวกเธอจึงตัดสินใจว่าจะไปปล้นคณะกรรมการบริหารคานิวาลของสภาน้ำชา เพื่อเอาขนมมาให้ไอริ โดยให้คาซึสะสลัดคราบตัวเองตอนนี้และยอมรับตัวตนแคททาลุก นี่มัน character development แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันปิดทรินิตี้ปล้น ตัดมาที่ผมกันบ้างเดี๋ยวจะคิดถึงกัน ตอนนี้ผมเจอไอริแล้ว และไอริกำลังตามหาซึมุกิ เพื่อให้เธอไปเล่นดนตรีแทน ไอริรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรเป็นภาระของทุกคน และเธอไม่สามารถเก่งให้ทันเวลาที่กำหนดได้ ตอนนี้เธอก็เริ่ม breakdown กับการที่รู้ว่าตัวเองเก่งกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว รู้สึกอยากจะยอมแพ้ เธอพยายามอย่างหนัก แต่ก็ยังตามเพื่อนไม่ทัน ทั้งๆที่เป็นคนชวนทำวงดนตรี ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะคอยให้กำลังใจ แต่ความรู้สึกภายในมันก็เป็นอีกแบบ มันยิ่งกดดันเธอเข้าไปอีก เพราะเธอนั้นคือปัญหาที่ต้องให้เพื่อนๆเข้ามาช่วยตลอด เธอเริ่มคิดว่าเพื่อนของเธอไม่เข้าใจเธอ ไม่รู้สภาพจิตใจของเธอ หรือทุกคนรู้แต่แค่ลองหยั่งเชิงกัน แต่ทั้งหมดนั้น เธอคิดว่าเป็นการใส่ร้ายเพื่อนตัวเอง การที่เธอไม่เก่งไม่ใช่ความผิดเพื่อน เธอคิดว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัว และสักวันเธอจะทำเพื่อนๆเสียใจ ดังนั้นก่อนที่วันนั้นจะมาถึง เธอจึงตัดสินใจเดินออกมา และผมก็กำลังจะพูดประโยคหล่อ แต่มีโทรศัพท์เข้า สภาน้ำชาโทรมา ตอนนี้สภาน้ำชาจับตัวนักเรียนไว้ได้ 3 คนในห้องคุมขัง ผมและไอริมาถึงห้องคุมขังสวัสดีน้องม็อบ น้องม็อบไม่รู้แรงจูงใจของทั้ง 3 เพราะพวกเธอไม่ยอมปริปากถ้าไม่ใช่ครู ขอบคุณนะที่คิดถึงครูขนาดนี้ โอ้ย สภาพเหมือนวงดนตรีสุดร็อกแล้ว นี่มัน character development นัตสึเรียกไอริเข้ามาใกล้ๆ และมอบเศษอะไรบางอย่างให้เธอ มันคือเศษเฟเดริกาเซมลาที่พวกเธอปล้นเอามาได้แค่นี้ และเหมือนการที่ไอริไม่ได้ตอบสนองตามที่คิดทำให้พวกเธอคิดได้ว่า ไม่ใช่แล้วหักมุมอีกแล้วร็อกจริงๆ แต่นี่ก็แสดงให้เห็นว่าไอริสำหรับพวกเธอเป็นเพื่อนคนสำคัญที่ยอมได้แม้กระทั่งทำอะไรเสี่ยงๆเพื่อเธอ หลังจากนั้นผมก็ให้พวกเธอได้เคลียร์ใจกัน โดยไม่เข้าไปก้าวก่าย ผมเลยหนีมาคุยกับสาว2ต่อ2 สวัสดีครับสุดสวย แต่เธอมีธุระต้องไปทำเราเลยต้องแยกกัน แต่ไม่ต้องห่วงผมโทรเรียกสาวอีกคนมาแล้ว นั่นคือซึมุกิ และเธอได้ express ออกมาว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี่มันเรื่องราวที่สวยงามของวัยรุ่น และนี่ก็คือไคลแม็กซ์ของเรื่องราว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนกับซึมุกิได้มาดูหนังสดฟรี เธอจึงมอบโน้ตเพลงของเพลงที่เธอแต่งเองมาให้ และเธอก็ทิ้งท้ายว่าไว้เจอกันในการแสดงวงของเธอ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปเจอเด็กๆที่น่ารักอีก และนัตสึกับคาซึสะก็ต่อยแน่นอน แต่ character development ของนัตสึก็ทำงาน เอาโล่มาบล็อก เพราะเธอจะไม่ยอมแพ้ให้กับการใช้ความรุนแรง สุดยอดมากนี่คือ character development ของนัตสึ นัตสึพูดกับไอริให้เธอก่อนที่จะปฏิเสธตัวเอง ให้ลองมองรอบๆก่อน อย่าแยกตัวออกห่างจากคนรอบข้าง แต่ให้ดูทุกคน เพราะไอริน่ะ ไอริไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาหรอ และใช่ ไอริชอบมัน น่าจะยังไม่ดีพอหรือเปล่าคำที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดสุดท้ายมันก็เป็นเพียงคำคำหนึ่งไอริมีเพื่อนๆที่น่ารักเอาใจช่วยไอริมีความพยายามและวันนี้ก็ถึงวันที่ทุกคนจะต้องเล่นดนตรีกันแล้วหลังจากความพยายามมาอย่างหนักแน่นไอริมีเพื่อนๆที่ถึงแม้จะไม่เข้าใจกันโดยสมบูรณ์แต่ก็เป็นเพื่อนๆที่จะไม่ทิ้งไอริและจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันตอนนี้ไอริน่าจะยังไม่ดีพอหรือเปล่า ไม่แล้วตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว และเหล่าแก๊งขนมหวานวง Sugar Rush ก็ได้แสดงผลงานจากการฝึกซ้อมแบบ speedrun ซึ่งเพลงก็ดีมากๆผมก็คงอยากให้พวกคุณได้ฟังในวิดีโอถ้าผมไม่ได้โดนติดแดง โอเคคุณดูนั่น Character Development จากที่คุณเห็นเรื่องราวในครั้งนี้นอกจากไอริที่น่ารักมากมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางอารมณ์ที่ผมเองก็ไม่สามารถบรรยายอะไรออกมาได้ครบและคำพูดของผมอาจจะไม่สามารถบรรยายความรู้สึกตอนเล่นออกมาได้ทั้งหมดมันเป็นอีเวนท์ที่ทำให้ได้เห็นมุมมองของตัวละครอารมณ์และความซับซ้อนในความคิดของตัวละครตัวละครหนึ่งเพราะมนุษย์มีความซับซ้อนมีหลากหลาย layer ไม่ได้ง่ายดายเหมือนอ่านฉลากและยังมีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอุปสรรคทางใจและการออกจาก comfort zone นับว่าเป็นอีเวนท์ที่ผมประทับใจมากและที่สำคัญเป็นอีเวนท์ที่เน้นเนื้อเรื่องภายในเนื้อเรื่องไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้นคือมันก็เกิดขึ้นนอกจอแหละแต่มันทำให้รู้สึกเหมือนกับนักเรียนได้ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองจริงๆโดยไม่ต้องมีครูมาบังคับยิง เอ้เดี๋ยวทำไมมี part ต่อแก๊งเบาหวานและครูตัดสินใจไปดูคอนเสิร์ตของซึมุกิที่ตั้งอยู่ในสถานที่ที่ดูตึงเครียดเมื่อเข้าไปก็ได้เห็นความเมทัลของจริงโคตร hardcore ต่อมาหลังเรื่องราวจบลงพวกเธอก็ make fun กันเองตามประสาเพื่อนจากเรื่องราวที่ไปปล้นสภาน้ำชาจนกระทั่ง
見沢レイサにお任せください。
ขนาดมาแค่ตัวอักษรผมยังได้ยินเสียงเพื่อนมาแล้วคาสึสะพวกเราไปก่อนนะจบจริงๆแล้วครับ แต่ช้าก่อนอีเวนต์นี้ยังมีมินิเกมให้เราเล่นโดยให้เราได้เข้าไปช่วยวง Sugar Rush ของชมรมเบาหวานฝึกฝนตัวเองโดยเราจะต้องฝึก teamwork performance สภาพร่างกายและ sense โดยในการฝึกเราจะปลดล็อกสิ่งต่างๆทั้ง CG ใหม่เนื้อเรื่องย่อยเพิ่มเข้าไปอีกโคตรแน่นแน่นขนาดนี้ผมยังเล่นไม่หมดเลยแล้วดูสิน่ารักมากส่วนถ้าคุณถามว่าแล้วพวกเธอได้กินขนมกันไหมมินิเกมก็มีคำตอบให้เช่นกัน ได้กินครับและอย่าลืมไปเล่นมินิเกมที่หน้าเว็บไซต์ด้วยมันมือกดจนเหงื่อแตก เอาล่ะแล้วก็มีแพ็ค Alive 3 ดาวการันตีแบบสุ่มพร้อมเพชรฟ้า 1,375 อาจพอทำให้อโรน่าอิ่มได้ Alive 3 ดาวการันตีแบบเลือกนักเรียนได้พร้อมตั๋วเปิดนักเรียนคูณ10 1ใบถุงโชคดี Alive การันตี 3 ดาวแบบสุ่ม 1 ใบและไอเทมอัปเกรดนักเรียนเพื่อให้นักเรียนมี Character Development ส่วนถ้าดูคลิปนี้มาแล้วอยาก Character Development จากคนไม่ได้เล่นเป็นคนเล่น ก็สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใน description ได้ ตอนนี้ขอตัวผมไป develop งานตัวเองก่อน ถ้ายังไม่อยากจากกันไปตอนนี้ อยากจะอยู่ด้วยกันนานๆ ก็ลองกดติดตาม หรือเข้าร่วมชมรมแมวน้ำของผมกับเดิฟเรามีสมาชิกระดับสูง ที่จะคอยดูแลพวกคุณอย่างดี ไม่ต้องห่วง คุณจะมี Character Development ที่ดีแน่นอน ส่วนตอนนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดี